มันเป็นสี่แยกข้างหน้า
เหงื่อเข้าตาหนูมองไม่เห็น
ทุกคนคิดว่าจะได้สาระอะไรที่อยู่ต่างจังหวัด <laughs> ว่าหนูขับเส้นนั้นอยู่พอดีเลยค่ะพอดีหนูต้องไปทางโรงเรียนรุ่งโรจน์เหมือนกันแต่ขับอย่างนั้นใช่เหรอคะครูอย่างนี้
อ้าวพี่อย่าเข้ามาดูดิ
<laughs> แล้วก็มองยาวๆไว้นะคะอย่าไปมองคันนี้นะข้างหน้าเป็นเขตชุมชนและรถเยอะแยะมากมายค่ะเราก็ต้องไปให้ช้าลงนะคะเห็นไหมเขามีจอดกินเลนด้วยเราชิดทางไหนมากไปไหมคะโอ้แล้วข้างหน้าเลนเราขับได้ไหม
ไม่ได้นะ
เราต้องเปลี่ยนเป็นเลนขวาค่ะเช็คกระจกขวาไปได้ไหมหนึ่งเลน
ได้
เบี่ยงแล้วมองไกลอย่าจ้องรถสวนนะแล้วปิดไฟเลี้ยวด้วยค่ะ
อ้าวไฟเลี้ยวคันนี้มันไม่ดับเองเหรอ
มันไม่ดับเองถ้าเราเปลี่ยนเลนยกเว้นเราจะเลี้ยวนะคะเราใช้คันเร่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ระวังรถทางขวาที่จะเข้ามาร่วมแต่อย่าไปมองเขาเยอะไม่งั้นเราจะลืมโค้งค่ะ แต่ถ้าเห็นเข้ามานะให้เราเหยียบคลัตช์แล้วก็แตะเบรกก่อน เนี่ยระวังทางนี้ด้วยนะคะแล้วก็ค่อยๆมามันขโมยรถมาเลยมองทางนู้นอันนี้คุณโค้งเร็วเกินไปไหมคะทางร่วมทางแยกด้วยค่ะไฟเลี้ยวก็ไม่บอกข้างหลังว่าจะไปทางด้านไหนด้วย กิ่งข้างหลังงงไปแล้ว เราคิดว่าเราจะแซงคุณลุงคุณป้าไหมคะ
ไม่แซงค่ะ
โอเค แล้วคุณลุงคุณป้าแตะเบรกนี่หมายความว่าแกจะเลี้ยวหรือว่ายังไงคะ
ไม่รู้แกเหมือนกันนะ
หรือแกเตรียมตัวจะขึ้นสะพานที่แกแตะเบรก
ว่าแกนั่งตรงสะพาน
แล้วมีโอกาสที่ภรรยาแกจะหล่นลงมาได้ไหมคะแกมีที่กั้นหลังไหม
ไม่มี
นั่นแหละ
แล้วหนูต้องเปลี่ยนเกียร์ไหมคะเนี่ย
ลงสะพานไปเป็นทางตรงไหมคะอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์3ค่ะ ห้ามเหยียบเบรกนะคะตอนเปลี่ยนเกียร์ไม่งั้นรถมันจะนิ่งไปเลยแล้วก็ค่อยยกคลัตช์ขึ้นมาค่ะ ยกคลัตช์ขึ้นมาครึ่งนึงแล้วเติมคันเร่งตามเบาๆตอนลงไม่ต้องกดคันเร่งเยอะแต่ห้ามเหยียบคลัตช์นะเราปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเลยค่ะยกคลัตช์มาให้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องกดคันเร่งเดี๋ยวมันจะช้าลงให้เราเองเพราะเป็นเกียร์ต่ำนี่แหละเริ่มคึกคักเลยไหมดูเป็นในเมืองเบาๆนะคะ
โอ้ย
เห็นไหมมีแก๊ง biker นะคะ เขาบอกไปเลยช้างอยู่ไหนเห็นไหม
โอ้ยวันเนี้ยมาอะไรกันไม่รู้เยอะแยะ
วันอาทิตย์ไงวันอาทิตย์ แล้วก็มองหาคุณลุงกับคุณป้าไว้นะคะ นี่แหละ เนี่ยชีวิตสดชื่นขึ้นไหมคะจักรเละ
เฮ้ยพออย่างชั่วขึ้นมาหน่อย
เย้ดิฉันไปเปิดความร้อนให้นักเรียน เราก็ไปตามทางนะคะถ้าในเขตชุมชนอย่างเงี้ยเรายังไม่มั่นใจเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ของตัวเองหรือการควบคุมรถไปด้วยเกียร์3เรื่อยๆอย่างเงี้ยได้ค่ะ ดูนะข้างหน้า มองตรงไว้ค่ะเราไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวกระบะคันนั้นเข้าไปตรงช่องว่างนะเดี๋ยวเขาหลบไปเองแต่เรามองตรงนะค่อยๆไปช้าๆอย่างเงี้ยแหละค่ะอย่าวอกแวกคันอื่นนะมองคุณลุงคุณป้าไว้ค่ะดึงรถเราให้ตรงกับคุณลุงคุณป้าไว้ พอจะกลับมาเลนตัวเองดูกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์จะแทรกไหม ถ้าไม่มีค่อยๆดึงมาค่ะระวังทางม้าลายมีคนข้ามทางระวังรถออกจากซอยนี้ด้วยนะคะ
ไปโรงพยาบาลด้วย
ถูกต้องเผื่อ ambulance เข้ามากำลังช่วยคนอยู่นะคะ
ambulance เนี่ยในตัวดีวิ่ง
แล้วก็มองตรงมองขวาค่ะค่อยๆเพิ่มพวงมาลัยไปห้ามหลุดออกจากเส้นเหลืองนะไม่งั้นเราจะโดนเบียดตกซ้ายทันทีเลยเพราะบ้านเรามีช่องนิดหน่อยเขาก็แซงไปเลย ถ้ามันไม่ไปก็เร่งเบาๆได้ค่ะไม่ต้องกลัวหลุดโค้งนะถ้าเกิดรถมันรู้สึกนิ่งไปแสดงว่าเราเร่งเพิ่มได้ แล้วยาวที่สุดที่เรามองเห็นเลยค่ะหาท้ายคันหน้าเจอคุณลุงคุณป้าเมื่อกี้ค่ะ
โหลุงขับมอเตอร์ไซค์ซาเล้งเร็วกว่าหนูอีกอะ
<laughs> นี่ลุงต้องพิจารณาตัวเองหรือว่าเรา ถ้าใครจะแซงไม่ต้องเร่งแข่งกับเขานะเขาจะได้กลับมาง่ายขึ้นนะคะ ข้างหน้าขึ้นสะพานอีกถ้าไม่มั่นใจว่าเกียร์4เราจะสะสมคันเร่งมากพอไหมก็ไปด้วยเกียร์3ก่อนนะคะชันแค่นี้เกียร์3เอาอยู่นะชันมากแค่ไหนอะค่ะต้องใช้เกียร์ต่ำมากเท่านั้นนะคะ
ฉันมากแค่ไหน
ใช่ยิ่งชันเกียร์ก็ต้องยิ่งต่ำนะคะ
อ๋อ
เกียร์ต่ำนี่เกียร์1หรือเกียร์3ค่ะ
เรียน
โอเคแล้วถ้าเกียร์สูงล่ะคะ เราจะขับมุดพื้นหรือว่าไปขับไปข้างหน้าคะโอ้โหมองรอยต่อสะพานด้วยเนี่ยค่ะกดคันเร่งเพิ่มได้เลยมันจะรู้สึกว่ากดแล้วไม่ค่อยไปอะค่ะเพราะมันมีแรงต้านอยู่อย่าจ้องรถสวนนะไม่งั้นเราจะเบียดขอบสะพานโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะลงสะพานนี้ให้เราปล่อยคันเร่งดูค่ะไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะแล้วมันจะช้าลงเองเห็นไหม
ห้า
นี่คือเกียร์ต่ำค่ะมองคันสีน้ำเงินด้วยค่ะดิฉันบรรจงแต่ขอบสะพานตรงนั้นเลยมองคุณลุงคุณป้าไว้ ระวังคุณลุงสั่งน้ำมูกเสร็จคุณลุงออกมาเลยนะคะ สี่ล้อถึงทางราบเติมคันเร่งต่อได้เลยเบาๆ
เอามือออกคิด
ดังนั้นโรงเรียนมีแค่ประมาณนี้ค่ะระยะทางไม่ไกลก็ออกมาส่งลูกตั้งแต่ 5:30ก็ได้ จะได้มาเจอตลาดคึกคัก อันนี้ถูกต้องที่ไปช้าๆนะคะแต่ความผิดพลาดก็คือไม่ได้ระวังรถออกจากซอยนี้เลย ไม่เป็นไรฝั่งนี้โดนลูกไม่โดนตัวเองนะคะ เป็นแม่ที่อำมหิตมากเอาตัวรอดไว้ก่อน ข้างหน้าเริ่มมีป้ายเขตโรงเรียนแล้วแสดงว่าใกล้โรงเรียนลูกเราหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นโรงเรียนอื่นก่อน
ไม่ใช่ของโรงเรียนอื่น
ดังนั้นเวลาเรามาส่งลูกสิ่งที่ต้องระวังก็คือรถแถวนี้น่าจะเยอะเป็นพิเศษเพราะผู้ปกครองก็มาส่งโรงเรียนนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามองไกลไปข้างหน้าเราชิดถึงเนี่ยค่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วสัญญาณ
เอ้ยก็เรียนอะใส่อ๋อมีค่ะ
แล้วป้ายเตือนนั่นแหละค่ะ
มีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เราคิดว่าวันนี้เราจะตามคุณลุงทันไหมคะ ซาเล้งอะค่ะ
ไม่รีบ
โอเค
หนูมีเวลาต้อง5 ชั่วโมง
อีก6 ปีนะถ้าไม่พูดอย่างนี้นะจะแช่งให้อะไรเดีย นิ้วล็อกบ่อยๆเวลาขับรถนะคะมองหาคุณลุงคุณป้าไว้นะคะแล้วดึงเราให้ตรงกับคุณลุงคุณป้าไว้ค่ะ แล้วก็ให้คิดทุกครั้งเวลาเราจะโค้งจะเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าขับมอเตอร์ไซค์สายตาเราจะมองอยู่ที่สิ่งไหนถ้าตอนนี้เบาะที่เรานั่งอยู่เป็นเบาะมอเตอร์ไซค์ แล้วมือที่บิดอยู่อะค่ะก็เป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์ หาคุณลุงคุณป้าไว้อย่าตกใจรถสวนนะถ้าไม่มั่นใจเราก็ยกคันเร่งอะค่ะสวนกับเขาช้าๆแล้วมองไกลมองยาวหาคุณลุงคุณป้าให้เจอคันไหนที่อยู่หน้าเราด้านซ้ายมีรถใกล้จะออกมาต้องระวังด้วยนะคะแต่ถ้ากันชนหน้าเขานิ่งเราไปเรื่อยๆได้เลยค่ะอย่ามองคันนี้นะคะเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ แล้วมอง
เฮ้ยอย่าออกมาดิ
ไม่ต้องเร่งเยอะไปทางนู้นมองไปทางนู้น เหมือนที่แฟนเราทำไงจิ้มมาก่อนไม่จิ้มไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วคนที่ขับมาทางตรงก็จะขับลำบากนะคะ
เฮ้ยอย่าออกมาดีนะ
เห็นไหม ป้ายด้านบนทางเข้าตลาดน้ำบางคล้าแสดงว่าวันนี้คนอาจจะมาค่อนข้างเยอะเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วมองไกลๆไว้รู้สึกว่าชิดทางไหนให้เราปรับพวงมาลัยเลยนะแต่ถ้าไม่ทันให้เรายกคันเร่งแล้วค่อยๆปรับพวงมาลัยตรงนี้ระวังรถผ่านไปมาด้วยนะคะ แล้วก็มองไกลไปข้างหน้า เนี่ยคันนี้มันเขาจะออกมาอย่างเงี้ยถ้าเขาไหลเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราชะลอก่อนค่ะ เหยียบคลัตช์ไว้ก่อนนี่แหละทางโทรไม่มีอยู่จริงบ้านเราอะค่ะ เรียนมาทางนั้นได้ไปก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะเราก็มองไกลไปข้างหน้านะคะ
หนูไม่ได้เรียนมา หนูซื้อมา
กล้วยทอดอะเหรอก็อร่อยดีนะคะ
ซื้อมาแพงแพง
เอาหน้าอย่างน้อยครูก็ยังให้เรากระทืบคันเร่งนะคะ ถึงแม้กลับมาเราจะใช้แค่เบรกก็ตามนะคะ ข้างหน้าดูรถหนาแน่นในเมืองกว่าปกติไหมคะ ดังนั้นต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ถ้าความเร็วต่ำอย่างเงี้ยสามารถกดคลัตช์ก่อนได้แล้วก็เหยียบเบรกตามนะแต่ถ้ารถมันช้าลงมากๆก็ต้องลดเกียร์ด้วยนะคะ
ถ้าความเร็วต่ำเหยียบคลัตช์ก่อนได้
ถูกต้องค่ะตอนนี้ชิดทางไหนมากไปไหมถ้ามองช่องว่างที่เราไปได้
ซ้ายค่ะ
ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วไปความเร็วเราไม่ไหวค่ะเนี่ยระวังคนข้ามถนนเหยียบคลัตช์ลงไปก่อนนะคะแล้วก็แตะเบรกตามช้าๆถ้าใกล้เขามากแตะเบรกเพิ่มอีกนะคะ
โอ้ย
ปล่อยเบรกขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองแล้วค่ะอย่าเพิ่งยกคลัตช์ ไม่งั้นเดี๋ยวมันดับค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาแล้วมองช่องว่างที่ตัวเองไปได้ค่ะเขาบอกข้างหน้าห้ามตรงไป
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำไงคะ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วทางนู้นเขาเลี้ยวเข้ามาหาเราได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
ดังนั้นเลี้ยวก็เหมือนที่เราฝึกมาค่ะมองตามซ้ายไว้ค่ะ แล้วยกคลัตช์ไปวอลอย่าตกใจฝั่งนู้นนะเลี้ยวซ้ายอยู่เลนซ้ายไว้ของเรา แล้วมองหาเลนกลางตัวเองไว้แล้วคือล้อให้ทันโตโยต้าคันข้างหน้าค่ะ แล้วปล่อยคลัตช์ให้หมดเติมคันเร่งตามไปด้วยนะคะ ต้องใช้คันเร่งด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะคุณนักเรียนเติมคันเร่งขึ้นมานะคะ
เนี่ยโรงเรียนลูกหนูอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วก็เลี้ยวตามคันสีขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยค่ะ
แล้วหนูจะเลี้ยวไงอ่ะ
เช็คกระจกขวามีใครจะแซงไหม
ไม่มี
โอเคแล้วก็ขับแนบขวาไปก่อนค่ะ พอจะเลี้ยวตรงนี้ไม่มั่นใจเหยียบคลัตช์ลงไปได้ค่ะแล้วแตะเบรกตามช้าๆเห็นทางก่อนนะ แตะเบรกด้วยได้ค่ะแล้วมองไกลอย่ามองฟุตบาทเราไม่ได้เลี้ยวไปหาฟุตบาท แล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ นั่นแหละแล้วก็ค่อยเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาอันนี้เราเลี้ยวซ้ายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เราจะตรงไปหรือว่าจะเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวาค่ะ
โอเคแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ต้องหยุดดูรถก่อนนะคะ แล้วก็อย่าให้กันชนหน้าล้ำนะเหยียบเบรกไว้นะระวังไปโดนตานี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งค่ะเพราะรถเรานิ่งไปแล้ว
แล้วมันดูยังไงคะ
ให้ดูแค่รถทางนี้นะเพราะเป็นทางวันเวย์ค่ะแล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาทางนี้มีรถมาไหม ค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาแล้วหมุนไปด้วยนะพอกระจกเราเลยขอบฟุตบาทให้กระจกเลยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมา แล้วมองทางซ้าย เห็นไหมไม่มีใครมาแล้วก็มองไกลเลยค่ะแล้วก็เลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาด้วยห้ามหมุนอยู่กับที่นะไม่งั้นเดี๋ยวมันปีนฟุตบาทแล้วมองยาวข้างหน้าค่ะข้างหน้าเราต้องเลี้ยวทางไหนคะ
เลี้ยวขวาเหมือนเดิม
โอเคเราก็อยู่เลนนี้ไปเลยเห็นไหมลูกศรตรงพื้นว่าเลนนี้เลี้ยวขวาได้แล้วก็ปล่อยคลัตช์มาเรื่อยๆแล้วก็เติมคันเร่งไปเบาๆแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะ
ไอ้เก่งคันข้างหลังมันคงด่าหัวอยู่นะ
<laughs> อย่าไปสนใจมันแค่เราขับไปเรื่อยๆแค่นี้ก็พอแล้วแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเกียร์สองด้วยนะคะเพราะเกียร์หนึ่งมันไปไม่ไหว ตอนเปลี่ยนเกียร์มองข้างหน้าด้วยนะรถเราออกนอกเลนหรือเปล่านะคะ
โอ้โอ้
ปล่อยคลัตช์เบาๆ <laughs> แล้วพอจะเลี้ยวดูรถทางซ้ายด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย เหยียบแต่คาดแต่เบรกนั่นแหละวันๆ
นี่แหละ กดคลัตช์ไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แตะเบรกไว้ด้วยนะแตะเบรกไว้ด้วยแล้วซ้ายมีใครมาไหม
ไม่มีค่ะ
ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะแล้วเลี้ยงคลัตช์เบาๆนะค่อยๆดันคลัตช์ขึ้นมา แล้วมองไกลๆไว้ค่อยเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมาค่ะ นั่นแหละแล้วก็ชิดขวาไว้ก่อน แล้วก็คือล้อตรงกับเลนขวาไว้ก่อนค่ะ นั่นแหละ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ต้องเข้าโรงเรียนวันนี้ไม่ได้มาส่งจริง <laughs> เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะ
อ้าวมันเลี้ยวได้ด้วยเหรอ
เลี้ยวได้หรือสอนไหมคะมันไปได้ตั้ง3ทาง นั่นแหละ นะแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมดค่ะเลี้ยวตรงนี้ค่ะแล้วก็มองขวาไปไกลๆแล้วระวังคันนู้นเลี้ยวมาด้วยนะแล้วก็อยู่ชิดขวาของตัวเองไว้นะคะ มองแค่เลนเราแล้วก็ระวังคันนี้นะให้เขาเข้าเลนไปก่อนแล้วเราปล่อยเบรกมาเรื่อยๆค่ะให้รถมันไหลไปด้วย
แน่
เวลาออกตัวจะได้ต่อเนื่องแล้วมองไกลเข้าเลนกลางตัวเองค่ะ เลนกลางแบบคล่อมเส้นขาวไปค่ะ แล้วมองท้ายมอเตอร์ไซค์เสื้อขาวนั้นไว้แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาแจ้งทุกคันว่าอย่าแซงขวาฉันนะข้างหน้าฉันจะเลี้ยวขวาต่อนะคะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะวันเนี้ย
เปิดไฟเลี้ยวด้วย
ขวาอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
แล้วเติมคันเร่งด้วยนะคะเติมคันเร่งไม่ใช่แตะเบรกนะคะ แล้วพอเลยสองแถวคันนั้นนะคะเราก็ชิดขวาไปเพิ่มอีกคันอื่นจะได้แซงซ้ายไปง่ายขึ้นนะคะ แต่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเลี้ยวอ่ะเราเลี้ยวเร็วไปนะ
เรียนตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ กดคลัตช์แล้วก็แตะเบรกช่วยได้ค่ะ แล้วมองไกลเข้าไปด้านในเลยค่ะค่อยๆใช้พวงมาลัยแล้วปล่อยเบรกขึ้นมาด้วยนะแล้วมองยาวค่ะอย่ามองขอบตรงนี้ มองไปสู่กำแพงฝั่งนู้นเลยค่ะพอรถจะนิ่งยกคลัตช์